สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ตัวอย่าง Wednesday ซีซั่น2 ในส่วนของตอนที่ 5-8 ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ 3 กันยายนนี้ บอกเลยว่าไม่แพ้ 4 ตอนแรกแน่นอน หลังจากที่เราดู4ตอนแรกกันไปแล้ว ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าบ้าระห่ำมากๆ ภาค1ทำไว้ดียังไง ภาค2ดียิ่งกว่า เข้มข้นสนุกสุดๆ แถมเรายังได้เห็นความพ่ายแพ้ของ Wednesday ที่ยิ่งสู้ก็ยิ่งแพ้อีกด้วย เพราะปกติแล้วจะเห็น Wednesday เป็นเทพทู สู้100ครั้งชนะ100ครั้งไม่เคยแพ้ใครเลยแม้แต่คนเดียว แต่ในตอนที่ 4 Wednesday กลับถูกไทเลอร์โจมตีหล่นลงมาจากตึก นอนแน่นิ่งไม่ขยับแพ้เต็มตัว เธอจะรอดจากการโจมตีครั้งนี้ของไทเลอร์ไหม จะเป็นยังไงเรามาดูตัวอย่างกันได้เลย เริ่มกันที่ฉากแรก Wednesday ถูกพามารักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล นอนนิ่งและจะได้ยินเสียงพ่อถามแม่ว่า Wednesday เป็นยังไงบ้าง แม่บอกว่ายังอยู่ในอาการโคม่าหรือยังไม่พ้นขีดอันตรายนั่นเอง ฉากนี้ทำเอา FC ลุ้นกันตัวโก่งว่าน้องวันพุธจะรอดไหม ฉากต่อไปเป็นฉากการแสดงดนตรีอะไรสักอย่างของโรงเรียน มีครูใหญ่และครอบครัวของ Wednesday มาร่วมงานนี้ด้วย นี่อาจจะเป็นงานเลี้ยงฉลองขอบคุณของการบริจาคที่ครูใหญ่ต้องการจากบ้าน Wednesday ก็เป็นได้ แถมในตัวอย่างนี้เราจะเห็นได้อีกว่าอีนิดเหมือนจะกลายร่างเป็นหมาป่า จากสาวน้อยสดใสสีสันตลอดเวลา แต่ตอนนี้เธอกลับเปลี่ยนไป มืดมนเหมือน Wednesday ไม่มีผิด สีหน้าเธอดูตกใจเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะกลายร่างเลยสักนิด น่าจะมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกายของเธอแน่ๆ มาทางฝั่งของซอมบี้จักรกลหลังจากที่มันได้กินสมองคนเติมพลังไปเรื่อยๆ ตอนนี้มันก็เหมือนมนุษย์เข้าไปทุกที พูดได้เดินได้เหมือนคนท่าทางหน้าตาคล้ายคนมากขึ้น แทบจะแยกไม่ออกเลย ส่วนไทเลอร์ที่หนีออกมาได้ ก็เข้ามาหลบอยู่ในท่อระบายน้ำ และฉากนี้ก็ดูเหมือนว่าเขากำลังจะเจอกับใครสักคนเพราะสีหน้าท่าทางดูตกใจเอามากๆ หันควับเลย ถ้าให้แอดเดาอาจจะเป็นบุคคลที่ชวนไทเลอร์ไปถล่มเนเวอร์มอร์ด้วยกัน อย่างเช่นลูกสาวของออกัสตัสหรือเป็นทางฝั่งของแก๊งเนเวอร์มอร์เองที่จะมาเจอและจัดการกับเขา แถมเราจะเห็นฉากที่ไทเลอร์ใส่เสื้อคลุมปิดหน้าปิดตา เหมือนกำลังวางแผนทำอะไรอยู่ ซึ่งถ้าคนที่เคยดูมาตั้งแต่ภาคแรกคงจะรู้ดีว่าไทเลอร์โกรธ Wednesday มาก และมีความคิดที่จะทำลายเนเวอร์มอร์เขาคงหาวิธีทำลายอยู่แน่ๆ และอีกหนึ่งคนที่แอดคิดว่าไทเลอร์จะกลับมาจัดการ นั่นก็คืออีนิดที่เขาได้ต่อสู้กันในภาคแรก ต่อมาเป็นฉากที่พักลี่นั่งอยู่ในที่ไหนสักแห่ง พร้อมกับเงยหน้ามาสะดุ้งสะแก้มสั่นเลย ดูตกใจว่าอาจจะเจอกับไทเลอร์หรือเปล่า อันนี้เป็นความคิดของแอดเพียงคนเดียวเท่านั้นนะ ฉากต่อมาเป็นฉากที่อีนิดกับสาวผมหยักโศกกำลังวิ่งไปที่หลุมตรงต้นไม้ที่พักลี่เจอซอมบี้จักรกลนั่นเอง ซึ่งสาวผมหยักโศกคนนี้ถึงจะมองไม่ชัด แต่แอดคิดว่าจะต้องเป็นน้องเดอมิลตอนที่ไม่ได้ถักเปียหรือเปล่าเพราะสี่ตอนแรกมีแค่3คนนี้เท่านั้นที่ร่วมมือกัน ยังไม่เห็นคนอื่นเข้ามาอยู่ในแก๊งด้วย แอดก็เลยเดาว่าต้องเป็นน้องเดมิลที่เข้ามาช่วยอีนิดแน่ๆ ทั้งสองคนคงกำลังหาความจริง เพื่อสานต่อสิ่งที่ Wednesday อยากจะทำหลังจากที่เพื่อนรักของเธอนอนป่วยติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาลพอยังไม่มีใครรู้ว่าคนที่ควบคุมอีกาคือใคร นอกจาก Wednesday กับลุงเฟสเตอร์สองคนเท่านั้น ฉากหลังๆจะมีความดุเดือดมากขึ้น หอนาฬิกาถูกระเบิด ซอมบี้เหมือนเจอประตูลับเข้าเนเวอร์มอร์หรือเปิดโลงศพของใครสักคน ซึ่งแอดก็ดูไม่ช้าไทเลอร์แปลงร่างเป็นปีศาจตาถลน แปลว่าต้องมีฉากต่อสู้อีกแน่ๆ และอีกหนึ่งฉากที่แอดอึ้งมากที่สุดก็คืออีนิดสาวน้อยหวานแหววของเราจับดาบขึ้นมาชี้อะไรสักอย่าง เราคงได้เห็นฉากบู๊ของเธอแน่ๆ ใน4ตอนสุดท้าย ฉากต่อมาบิยังกากำลังใช้ไซเรนใส่ยายของ Wednesday ก็คงจะเป็นอย่างที่เรารู้กัน ว่าเพื่อให้ยายยอมบริจาคเงินให้โรงเรียนนั่นเอง และฉากสุดท้ายอยู่ๆยายน้องวันพุธก็ลืมตาฟื้นขึ้นมา ฉากนี้ทำเอาแอดขนลุกมากๆ เพราะว่าเราจะได้เห็น Wednesday กลับลงสนามมาบู๊ช่วยเพื่อนๆอีกครั้งนั่นเอง นี่แค่ตัวอย่างยังน่าดูขนาดนี้แอดอดใจรอไม่ไหวแล้วจริงๆ ต่อไปเราจะมาวิเคราะห์กันทีละเรื่องเลยดีกว่า โดยเริ่มจากเรื่องแรกที่หลายๆคนสงสัย ว่า Wednesday จะรอดไหมจะเป็นอะไรหรือเปล่า ซึ่งทางตัวอย่างก็ได้เฉลยมาตั้งแต่เริ่มเลย ว่า Wednesday ยังปลอดภัยดีพร้อมกลับมาลุยได้อีกครั้งแน่นอนทำให้พ่อยกแม่ยกโล่งอกไปที และเรื่องของอีนิดในภาคแรกอีนิดเป็นหมาป่าเดียวดายพอไม่สามารถแปลงร่างได้ทำให้ไม่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนๆในฝูง แต่อยู่ๆตอนสู้กับไทเลอร์เธอก็แปลงร่างขึ้นมาทำให้ภาค 2 เราจะเห็นบทบาทของอีนิดเปลี่ยนไป อยู่กับเพื่อนในฝูงมากขึ้น สังสรรค์เฮฮาทุกวัน แต่ในตัวอย่างเราจะเห็นว่ามีฉากหนึ่งที่สีสันของเธอมันหายไป ร่างกายของเธอกำลังจะแปลงร่างเป็นหมาป่า ซึ่งเธอดูตกใจมากเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะให้เป็นแบบนั้น คงจะมีอะไรไปกระตุ้นเธอแน่ๆ อาจจะเป็นเพราะคืนพระจันทร์เต็มดวง หรือใครกำลังใช้อุปกรณ์อะไรเพื่อล่ออีนิดอยู่หรือเปล่าก็เป็นได้ เรื่องต่อไปที่เราจะพูดถึง ก็คือคนที่ไปลุยโรงพยาบาลจิตเวชด้วยกัน อย่างน้องวันพุธและลุงเฟเตอร์ พวกเขาจะมีบทบาทใน4ตอนสุดท้ายอีกไหม ถ้าเทียบกับในตัวอย่าง ลุงเฟเตอร์คงไม่ได้กลับมาแล้ว เพราะในภาคหนึ่งก็เอาลุงเฟเตอร์มาเรียกสีสันแบบนี้เหมือนกันแล้วก็หายไป ส่วนน้องเดมิลเราคงจะเห็นได้ถึงความ dark ขึ้น เท่ขึ้นเหมือนกับอีนิดเพราะว่าจะมีฉากที่ผู้หญิงสองคนวิ่งไปที่ต้นไม้ซอมบี้จักรกล คนขวามองจากดาวอังคารก็รู้ว่าเป็นอีนิดแน่นอน แต่คนซ้ายนี่สิ ผู้หญิงปล่อยผมยาวหยักโศกพอเดมิลจะไว้หน้าม้าถักเปียใสๆแบบ Wednesday บางทีอาจจะทำให้ FC แฟนพันธุ์แท้ Wednesday อย่างเดมิลโกรธและเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากที่ Wednesday เกือบจะตุยหรือเปล่า ก็อาจจะเป็นไปได้ ใครที่มีข้อมูลของแม่สาวผมหยักโศกนี้ ก็เม้นมาคุยกันได้นะ บางทีอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ เรื่องต่อไปเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สำคัญมากๆ ก็คือซอมบี้จักรกลนั่นเอง ตอนแรกที่ดูเชื่อว่าทุกคนคงคิดเหมือนกัน ว่าคงเป็นแค่ตัวประกอบ โดนตำรวจจับไปก็น่าจะจบ แต่มันดันเป็นตัวละครที่ค่อยๆสำคัญขึ้นมาเรื่อยๆ หรืออาจจะเป็นวายร้ายตัวฉกาจแทนไทเลอร์เลยก็ได้ เพราะว่าหลังจากมันกินสมองคน มันก็เริ่มฉลาดเริ่มมีความคิดเดินเหมือนคนพูดเหมือนคนมากขึ้น นับว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าจับตามองเลยทีเดียว ว่ามันจะสร้างความเสียหายให้กับเนเวอร์มอร์ได้มากขนาดไหน มาที่เรื่องต่อไปที่เราจะเห็นจากตัวอย่าง มี2ตัวละครที่เงยหน้าขึ้นมาแล้วตกใจ เหมือนกำลังเจอใครสักคน นั่นก็คือไทเลอร์กับพักลี่นั่นเอง หลังจากแอดคิดวิเคราะห์ดูแล้ว ที่ผ่านมาไทเลอร์จะโดนคนที่คอยคุม สั่งให้ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอด เปรียบกับคนคนนั้นเป็นเจ้าของหรือหัวหน้า ซึ่งเป็นไปได้ว่าลูกของออกัสตัสอาจจะยังมีชีวิตรอด และหลังจากที่เธอศึกษาดูไทเลอร์มานาน อาจจะคิดค้นวิธีและพูดชักจูงให้ไทเลอร์เป็นพวกเดียวกับเธอก็ได้ สาเหตุที่คิดว่าลูกออกัสตัสยังมีชีวิตอยู่เพราะเธอแค่วิ่งหนีขึ้นไปชั้นบนเท่านั้นเอง ยังไม่มีการตุยเกิดขึ้น แถมลุงเฟเตอร์ก็ออกมาก่อน ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเธอยังมีชีวิตรอดอยู่ไหม ส่วนพักลีนี่เดาไม่ถูกจริงๆ เขาไม่มีศัตรูที่ไหน และไม่ได้สุงสิงกับใคร จะมีก็แค่ซอมบี้เพื่อนรักเท่านั้น ที่เขาช่วยชีวิตเอาไว้ เป็นไปได้ว่าถ้าหักมุมแบบสุดๆ พักลีอาจจะเป็นคนควบคุมซอมบี้จักรกลให้สู้กับไทเลอร์ อันนี้ก็เป็นความคิดของแอดอีกนั่นแหละ โอกาสเป็นไปได้น้อยมากๆ และเรื่องที่หลายๆ คนสงสัยกันมากที่สุด ว่าคนสำคัญในตระกูลอย่าง Wednesday โดนเล่นงานมาแบบนี้ทำไมครอบครัวไม่มีใครช่วยหรือโกรธขนาดไปตามจองล้างจองผลาญไทเลอร์เลย ต้องเข้าใจก่อนว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่แปลกๆ ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง ไม่ค่อยมีใครสนใจใครสักเท่าไหร่ แค่จะคอยเป็นห่วงกันอยู่ห่างๆเท่านั้น และเรื่องสุดท้ายก็คือครูใหญ่ดอทที่แอดรู้สึกว่าแปลกๆ ต้องการเงินแบบแปลกๆ แถมยังมีตอนที่เบียงกาพาแม่ไปซ่อนที่ห้องลับของโรงเรียน และได้ยินครูใหญ่คุยโทรศัพท์ ไม่รู้ว่าคุยกับใคร บางทีเขาอาจจะเป็นหนึ่งในคนที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดก็ได้ สุดท้ายแล้วเรื่องราวจะเป็นยังไง ก็คงต้องไปลุ้นกันเองในวันที่ 3 กันยายนนี้ อดใจรอกันอีกสักนิด และไปลุยกันในเนเวอร์มอร์ด้วยกัน จบลงไปแล้วสำหรับวิเคราะห์ตัวอย่าง Wednesday ภาค 2 ตอนที่ 5-8 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย